นี่คือตัวอย่างปลั๊กไฟที่ดีนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกับ vlog ที่เกี่ยวกับปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมอดใจดูคลิปนี้จนจบเนี่ย รับรองจะเป็นประโยชน์กับ ชีวิตและทรัพย์สินและครอบครัวของคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ มี ความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านล่างกันนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มี ประสบการณ์หรือว่าไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอย่างน้อยขอให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้จนจบแล้วรับรองจะ เป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่ากับค่าเน็ตคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลย นี่คือตัวอย่างปลั๊กไฟที่ดีนะครับ ต่อให้มันจะแพงหน่อย แต่มันปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรที่มันแตกต่างกับไอ้เจ้าที่ผมได้บ่นไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย ที่ผมบ่นไปซะนานเลย เดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบหมัดต่อหมัดเลยแล้วกันนะครับ จุดต่อจุดเลย ผมเอาเทปนี้แปะไว้เพื่อไม่ให้เห็นตัวโลโก้ของยี่ห้อนะครับ อันนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ ที่จะมาบลัฟที่จะมา discredit อะไรกันทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ป้องกัน กรณีดราม่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ประเด็นแรกเลยก็คือ อันนี้ มันมีอยู่2ขา แต่ของดีมันมีอยู่3ขา ต่อให้ปัจจุบันเนี้ยเขาจะหันไปใช้แบบขากลมกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีอยู่ ในยุคเปลี่ยนผ่านยุคนี้นะครับ นี่คือ3ขา ไอ้2ขาเนี่ย อันเก่าแล้วมันมี3รูก็จริง แต่ข้างในมันไม่ได้มีรูตรงนี้ มันไม่ได้มีการใช้งานจริงๆ เพราะมันมีแค่2ขา แต่อันเนี้ยมันมี3ขาแล้วมัน ใช้งานจริงๆนะครับ เรามาดูตรงสายไฟตรงนี้ เนี่ยมันจะมีอยู่3เส้นนะครับ ไอ้ขาที่3ที่ใหญ่กว่าเพื่อน แล้วก็ยาวกว่าเพื่อนเนี่ย จริงๆมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ มันคือ earth ground จะเรียกว่า earth ก็ได้ สายโลกนะครับ <laughs> หรือว่าสาย ground ที่เราคุ้นชินกันโดยทั่วไป ground นะครับ พื้น นี่คือสายพื้น เวลาเราเสียบเนี่ยมันยาวกว่า มันก็จะสัมผัสกับเต้ารับได้เร็วกว่า มันก็จะทำให้เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ย อุปกรณ์ของเรามันจะเชื่อมกับ ground ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วมันก็จะใหญ่กว่าเพื่อนแบบนี้ มันก็จะปลอดภัยกว่า เนี่ยไอ้สาย ground คือสีเขียวเหลืองตรงนี้นะครับ มันจะเชื่อมต่อมายัง ทุกช่อง นี่เลย 1 2 3 4 5 ตรงนี้นะครับ มันเชื่อมต่อกันมาเลย ผ่านเนี่ยลวดทองแดงข้างล่างตรงนั้นนะครับ คือเราเห็นในคลิปมันบางๆ แต่ว่ามันเป็นแค่มุมมองเฉยๆเราดูด้านข้างเนี่ยมันจะหนาๆอยู่นะครับ ตรงนี้ โอเค นี่คือประเด็นแรก ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องของ การวาง สาย L กับ N ตรงนี้ จริงๆมันมีมาตรฐานอยู่นะครับว่าถ้า ground เราจับปลั๊กแบบนี้ ground จะอยู่ซ้ายหรือขวาอย่างเงี้ยครับ มันจะมีมาตรฐานของมันอยู่แต่ผมจำไม่ได้ละ แต่เขาวางตรงนี้ได้อย่างถูกต้องนะครับ เห็นไหมว่าสายเนี่ยสองสายที่เหลือเนี่ยสีน้ำเงิน น้ำเงินเนี่ยเราจะใช้เป็น N นะครับ N คือ neutral คือสายที่มันเป็นกลางนะครับ สายที่มันไม่มีกระแสไม่มีอิเล็กตรอนไหลอยู่นะครับ ไม่มีการไหลของวงจร ของกระแสไฟฟ้านะครับเนี่ย มันจะต่อเข้ากับ ด้านหนึ่งของทุกๆรูทุกช่องเลย นี่ก็ต่อ นี่ก็ต่อ เนี่ยต่อมานะครับ ต่อ ซึ่งอันเนี้ย ถูกต้องนะครับ ไม่ต้องไปผ่าน switch อะไร คือต่อเข้าตรงๆแบบนี้เลย แต่ประเด็นที่ผมชวนถกกันกับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ก็คือว่า ไอ้เนี่ยสายที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ มันคือ L มันคือสาย line หรือว่า live นะครับ มันคือ line ที่มันจะต้องผ่าน ฟิวส์ก่อนนะครับ นี่คือประเด็นความปลอดภัยต่อมา คือจะต้องมีฟิวส์ ที่ผมเรียกว่าฟิวส์เนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นคำติดปากนะครับ ของคนส่วนใหญ่ละกันที่เขาจะเรียกว่าอันนี้คือฟิวส์แบบทรงกระบอกแบบเดิม อันนี้คือฟิวส์แบบใหม่ที่เป็นฟิวส์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่ชื่ออย่างเป็นทางการของมันก็คือ circuit breaker นะครับ มันคือเบรกเกอร์ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นโลหะที่ ถูกดีไซน์ให้มันโก่งงอได้ในกรณีที่มันร้อนนะครับ แล้วอะไรทำให้มันร้อนก็คือเวลามีกระแส ไหลผ่านตัวมันมากกว่าที่มันถูกดีไซน์มาเนี่ยมันก็จะเริ่มร้อนร้อนร้อนแล้วมันก็จะโก่งนะครับ พอมันโก่งปุ๊บมันก็จะดีดออกจากหน้าสัมผัสหน้า contact ทำให้วงจรมันขาดนะครับ ทำให้กระแสไฟมันไม่เชื่อมต่อกัน ก็คือเป็นการตัดไฟนั่นเองนะครับ ภาษาง่ายๆ และอันนี้มันกด reset ได้ด้วย ในกรณีที่เราถอดโหลดถอดอะไรต่างๆออกแล้วเนี่ย แล้วอันนี้มันเย็นแล้วเนี่ย แล้วก็กดลงมาก็เป็นการ reset ได้เลย อันนี้มันดีกว่า เดี๋ยวเรามาพูดตรงนี้กันนิดนึงนะครับ มันมีประเด็นที่ดีกว่าแบบฟิวส์แบบแรกอยู่ แต่ฟิวส์ก็มีข้อดีกว่าตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ข้อดีของอันเจ้านี้ก็คือว่า มันถูกดีไซน์มาให้กับปลั๊กตัวนี้เลย ถ้าเกิดปลั๊กตัวนี้มันดีไซน์มาให้รองรับ กระแสได้ 2 กิโลวัตต์นะครับ ก็คือ 2,000 วัตต์เนี่ย ถ้ากระแสมันเกินกว่านี้มันก็จะตัดเลย แล้วมัน reset ได้ แล้วเราย้อนกลับมาดูตัวนี้ ถ้าปลั๊กตัวนี้ถูกดีไซน์มาให้รองรับโหลดได้ 2 กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับ กับปลั๊กตัวนี้สมมุตินะครับ แล้วถ้าเราไปต่อใช้งานเกิน 2 กิโลวัตต์ ฟิวส์มันจะขาด ทีนี้พอฟิวส์ขาดแล้วทำยังไงต่อครับ โอ้โห ก็ลำบากเลยทีนี้ เราต้องไปหาซื้อฟิวส์ตรงนี้มาเปลี่ยน ซึ่งจะไปซื้อที่ไหนล่ะครับ มันไม่ใช่มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป มันไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆขนาดนั้น มันเป็นอุปกรณ์เฉพาะนะครับ แล้วตอนที่เราไปซื้อเนี่ยเขาก็จะถามเราอีกว่าเอาขนาดเท่าไหร่ แล้วเอา รองรับกระแสได้เท่าไหร่ มันก็จะมีบอกอีกว่ากี่แอมป์1แอมป์2แอมป์ซึ่งคนทั่วไปก็ไม่รู้อีกครับว่าจะไปซื้อฟิวส์กี่แอมป์ เอาละไง แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้ ไฟฟ้าไปซื้อเนี่ยแล้วเอามาเปลี่ยน ปรากฏว่ามันไม่ใช่ขนาดเดิม มันเป็นฟิวส์ที่รองรับกระแสได้มากกว่าเดิมเนี่ย ปรากฏว่าพอเอาไปใช้ปุ๊บ ฟิวส์ไม่ตัดครับ ก็จะเกิดความเสียหายต่อการใช้งานอีก อันนี้อาจจะไหม้ มันร้อนแล้วมันก็ไหม้ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของอัคคีภัยได้ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของเรา ทั้งบ้านเราครอบครัวเราเพื่อนบ้านอีกต่างหาก โอ้โห ลุกลามใหญ่เลยทีนี้ กับการแค่เปลี่ยนฟิวส์ผิดขนาด ดังนั้นมาตรฐานอุตสาหกรรมใหม่เราก็เลยใช้ Circuit Breaker แบบนี้ ฝังมาในปลั๊กเลย อันนี้ก็จะตัดปัญหาพวกนี้ไปได้อย่างเด็ดขาดเลยนะครับ ผมคิดว่าความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ เป็นการวางมาตรฐานที่สุดยอดมากๆ ที่ ผมว่าดีครับดีต่อประชาชนมากเลย เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีความเข้าใจในด้านของ ไฟฟ้า โดยเฉพาะไฟฟ้ากระแสสลับที่ความต่างศักย์ 220 โวลต์เนี่ยผมมันเป็นอันตรายต่อชีวิตเลยนะครับ คนทั่วไปไม่ได้มาตระหนักขนาดนั้น ดังนั้นผมว่าอันเนี้ยดีมากๆ ผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีที่ผมเกริ่นไว้นิดนึงก็ข้อดีของฟิวส์ก็คือว่ามันจะตัดได้เร็วกว่า Circuit Breaker นะครับ อันนี้คือข้อดีเดียวของมันนะครับ มันตัดได้เร็วกว่า คือถ้าร้อนปุ๊บมันขาดเลย แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยโอ้โห มันต้องใช้เวลาในการ ร้อนสักพักหนึ่งกว่ามันจะโก่งนะครับ กว่าโลหะข้างในมันจะโก่ง ไอ้โลหะข้างในเนี่ยมันก็จะมีการดีไซน์มาไอ้นั้นเดี๋ยวผมไม่ลงลึกรายละเอียดแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันตัดเร็วกว่า อันนี้ตัดช้ากว่า ที่ว่าช้าเนี่ยคือ มันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะครับ อาจจะอยู่ในหลักไม่กี่ millisec มิลลิวินาที หรืออาจจะไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับ 2-3 วิ ช้าที่ช้ากว่าตัวนี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่คุณภาพของ Circuit Breaker ด้วย อันนั้นเดี๋ยวเราไม่ว่ากันแล้วกันนะครับ โอเค จบเรื่อง Circuit Breaker ประเด็นต่อมาที่ทำให้เจ้านี่แพงกว่าและมันดีกว่าก็คือว่ามันมีไอ้นี่ครับ โอ้โห เจ้านี่ไอ้นี่ผมขออภัยที่จะใช้คำแบบนี้นะครับ เนี่ยมันมีตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไร คือมันเป็นตัวป้องกันการเอานิ้วสอดใส่เข้าไป โดยที่ตอนที่เราไม่ได้เสียบเนี่ยตอนที่เราไม่ได้เสียบถ้าเป็นปลั๊กแบบเดิมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเด็กมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แล้วเด็กเขาเผลอเอานิ้วแหย่เผลอทำของเหลวหล่นเผลอทำอะไรจิ้มเข้าไปช้อนส้อมหรือว่าตะเกียบอะไรเนี่ย หรือว่าแม้กระทั่งนิ้วของเขาเนี่ยมันช็อตได้เลยนะครับ มันไม่มีอะไรป้องกันเลย แต่ตัวเนี้ยมันมีป้องกันครับ คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีปลั๊กเสียบเข้าไปเนี่ย มันก็จะปิดเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะปิดแบบนี้ มันแหย่ลงไปไม่ได้ มันแหย่ลงไปไม่ได้โดยตรงนะครับมันจะต้องใช้แรงประมาณหนึ่งในการที่จะดันปลั๊กตรงนี้ลงไป ทำให้ปลั๊กตัวนี้มันมีต้นทุนที่สูงขึ้นและมีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัยกว่ามากๆเลยนะครับ มีประเด็นอื่นอีกไหม น่าจะมีประเด็นอื่นๆอีกอยู่นะครับคือว่าทองแดงตัวนี้เนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าตรงนี้นะครับเพราะว่ามันดีไซน์มาให้มันเนี่ยมันหนากว่ามันแข็งกว่า มันฟิตกว่านั่นเองนะครับเวลาเราเสียบลงไปเนี่ยมันก็จะมีแรงในการที่จะ ดึงรั้งปลั๊กตัวผู้ตรงนี้ไว้ไม่ให้มันหลวมไม่ให้มันหลุดออกมาง่ายๆนะครับรวมถึงไอ้เจ้าสปริงตัวนี้ก็เหมือนกัน มันก็มีหน้าที่ในการช่วยล็อกปลั๊กตรงนั้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปลั๊กแบบนี้ มันดีกว่านะครับ เนี่ยมี switch แยกของแต่ละช่องด้วย LED ตรงนี้ก็บอกสถานะได้ด้วยนะครับตรงนี้ จริงๆก็น่าจะคร่าวๆก็คงประมาณนี้นะครับให้เปรียบเทียบให้เห็นว่าปลั๊กของดีที่ราคาแพงกับปลั๊ก ที่ผมหมดคำจะพูดกับมันเมื่อคลิป2คลิปที่แล้วนะครับผมพูดไปแล้ว ผมว่าลงทุนนิดนึงนะครับซื้อปลั๊กดีๆมาใช้เนี่ยมันจะเป็นการตัดสินใจที่เราจะขอบคุณตัวเองว่า ดีแล้วที่เราตัดสินใจซื้อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเนี่ยแล้วเรา ไปซื้อปลั๊กมักง่ายแบบนี้มาเนี่ย เราจะเสียใจทีหลังนะครับ แล้วเราจะย้อนเวลากลับมาแก้อะไรไม่ได้ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ ให้เกียรติสละเวลาอันมีค่าเพื่อที่จะดู การ เล่าเปรียบเทียบ ระหว่างปลั๊ก2แบบนี้ นะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ มีประสบการณ์มีเนื้อหามี ข้อมูลที่ผมขาดตกบกพร่องไปหรือว่าที่ผมพูดผิดไปตรงเนี้ยก็ผมจะขอบคุณมากเลยนะครับที่จะคอมเมนต์ด้านล่างเสริม เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ คุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับเพื่อที่ผมก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ร่วมแบ่งปัน ข้อมูลความรู้กันนะครับ โอเคก็คลิปนี้น่าจะ พอสมควรละสมควรแก่เวลาละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผม ประกอบได้เจ้าตัวนี้ขึ้นก่อนเพราะว่าอันนี้มาจากลังเดียวกันนะครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นของเก่าที่มาจากลังเดียวกันแต่มันคุณภาพต่างกันได้ขนาดนี้ ฟ้ากับเหวเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณผู้ชมอยากทำนะครับก็พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ